ข้อที่ 69 ครับ วิชาสามัญ58 โจทย์ให้ลิมิตของให้หาลิมิตก้อนนี้ครับ เรามาดูนะครับมันเข้าใกล้ 2 ถ้าเราเอา 2 ไปแทนชุดแรกที่ตัวส่วนเนี้ยมันจะเป็น 0 ส่วนอันเนี้ยไม่เป็น 0 อันเนี้ยเป็น 0 อีก รูปแบบนี้จริงๆมันหาลิมิตไม่ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามเราเจอที่เอาไปแทนแล้ว มันอยู่ในรูป0ส่วน0หรืออาจจะเป็นตัวส่วนเป็น0อย่างเงี้ย ให้เราเอาเศษส่วนชุดเศษส่วนแต่ละชุดนะครับ มารวมกันก่อน โดยต้องเอาเฉพาะชุดที่ส่วนเป็น0มารวมกัน แล้วเราก็จะเขียนแบบนี้ x เข้าใกล้ 2 ก็จะเป็นเอาเฉพาะชุดที่เป็น 2 หารด้วย x ลบ2เนี่ย มาลบกับ 8 หารด้วย x กำลัง2ลบ4ชุดนี้แล้วเราก็ไปบวกกับชุดนั้น เพราะอีกชุดหนึ่งมันไม่เป็น0ต่อไปหาคอรนอครับของชุด 2 ตัวชุดหน้า คอรนอเราก็คือ <coughs> x กำลัง2ลบ4ใช่ปะ x กำลัง2ลบ4มันก็คือ x ลบ2คูณ x บวก2นั่นแหละ เอา x ลบ2ไปหารครับ หารคอรนอก็จะเหลือ2คูณ x บวก2อันนี้มาหารก็จะเหลือแค่ลบ8ลบ8ถูกไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะโอเค ไล่ต่ออีก เรารู้แล้วว่าถ้าเราเอา2ไปแทนที่ส่วนเนี้ยส่วนมันจะเป็น0แน่ๆ เพราะฉะนั้นพอส่วนจะเป็น0เนี่ยแสดงว่ามันต้องมีการแยกตัวประกอบข้างบนครับ แล้วมันจะตัดกันได้ อันนี้เราก็เป็น 2x บวก4ลบ8จัดให้ดูต่ออีกเหลือเท่าไหร่ครับ 2x ลบ4เหลือ 2x ลบ4วาง เสร็จแล้วก็ดึง2ออกครับปึ๊บดึง2ออก มันจะตัดกันได้ ตรงนี้จะเป็น2แล้วก็เหลือ x ลบ2นี่ไงครับ ตัวเนี้ยเราก็เคลียร์กันได้ x ลบ2กับ x ลบ2หาย เพราะฉะนั้นครับ ค่าลิมิตของเราที่จะหาค่าเนี่ยเหลือแค่นี้ เหลือ2ส่วน x บวก2 2ส่วน x บวก2แล้วก็ไปบวกกับ1ส่วน x บวก2โอเค มันก็รวมกันได้แล้ว กลายเป็นเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้2ส่วนเท่ากันเราก็เอาเศษบวกกันก็เป็น3ส่วนด้วย x บวก2เอา2แทน กลายเป็นลิมิตของ x เข้าใกล้2 3ส่วน4ลิมิตของ3ส่วน4ก็คือ3ส่วน4ดังนั้นคำตอบเราก็คือ choice ข้อ5ไปต่อครับ